โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีชายชาตรีเนตรนารีที่ยินทาสีอยู่ชอยสีชอบเป่าปีทุกๆคนกันด้วยนะครับตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Non Stop Official นะครับตบมือ โอเคครับทุกคนครับวันนี้ผมก็ จะมาเอากระบะคันนี้นะครับไปแต่งไปให้พ่อผมแต่งนะครับนี่เพราะว่ากระบะคันนี้นะครับเป็นกระบะ เป็นกระบะ Dmax 2010 นะครับเป็นกระบะที่
Okay.
OC อ่ะผมมีไง เป็นคันที่ OC พ่อผมขับเนี่ยคันนี้ก็เราก็จะมาให้เขาแต่งกันในเกมนะครับว่าเขาจะแต่งรถเนี่ยออกมาสวยขนาดไหนนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นผมจะเอารถผมนะครับไปแต่งให้เป็นแบบเดิมก่อนนะครับให้เป็นแบบรถ basic แบบเดิมเลยแล้วก็จะเอาไปให้เขาแต่งให้อู่กันว่าดูนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าพ่อผมเนี่ยเขาจะแต่งรถออกมาเป็นแบบไหนไว้ไปดูกันเลยครับ let's go โอเคครับก็ตอนนี้ก็แต่งรถกลับเป็นแบบเดิมเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูรอบๆกันเป็นไง นี่เป็นไง เป็นไงออกมาจากศูนย์เลยไหมนี่อย่างสวยเดี๋ยวเราจะเอาไปให้พ่อเขาแต่งกันนะครับว่ามันจะออกมาเป็นรถกระบะแบบไหนนะครับ
เรียก
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปตามพ่อกันมานะครับ เนี่ยรถป๋าเนี่ย รถป๋าเนี่ย ป๋าแต่งให้มันเป็นรถซิ่งหน่อย อันนี้เป็นคาร์บอน เนี่ยคาร์บอนหมดเลยเนี่ยที่เป็นรูปเนี่ย ป๋าแต่ง
จ้ะ
อันไหนไม่ใส่ก็กดออกอันไหนใส่ก็กด enter
ไม่รู้ก็ถามอะไร
อะไรรู้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่กดตรงนี้
อะไร
อันนี้กดเลือกเนี่ยเลือก enter ก็กดเข้าไปดู เนี่ย เมาส์ก็หมุนดูรอบๆอันนี้ก็คาร์บอนข้างๆ
อ๋อ นี่รถเก๋งฝากระโปรง ยังไง ยังไงวะ
กดเลือกนี่กดเลือกเนี่ย ถ้าเอาก็กด enter ถ้าไม่ใส่ก็กดออก กดออกอันนี้ ฝาใส่ฝากระโปรงวันนี้กดออก อันนี้โป่ง กดเข้าไปดูดิ แล้วก็กดเลื่อนว่ามันอยู่ตรงไหนนะอันนี้ประตู
ใส่ประตูเดี๋ยวก็ชนหรอก
อ๋อมันเป็นที่ประตูเหรอ ขายเปล่า แล้วก็ไปดูต่อไปให้เป็นสีรถ นะสีรถใส่สีอะไร เสร็จแล้ว ไปจะให้ป๋าไปขับป๋าถอยหลังก่อน
ถอยหลังตัวนี้ถอยหลังตัวนี้
นั่นแหละ สอดใส่ฟังเสียงด้วยฟังเสียงด้วยฟังเสียงรถด้วย ฟังเสียงรถด้วย
ปิดค่ะ
ขับออกไปทางนู้นน่ะประตูอยู่นู่นน่ะ
เดี๋ยวชนนะป๋า ป๋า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  ป๋าเหมือนในเกมต่อยมวยในคอมป๋า ในโน้ตบุ๊กป๋ามันเกมต่อยมวยในนั้นเลย
ไปชนเรา
ป๋าป๋า
เอาไปเลย
แล้วออกเบรกไงอ่ะ
กระเบรกกันนั่นแหละตัวเอสนั่นแหละ
อ๋อ
ป๋าแล้วขับเล่นดูขับวนดูขับวนในเนี่ยอย่าให้ชนน่ะ ขับดู
อันนี้เบรกมือนะป๋าอย่าเบรกมือ
ป๋าไม่
ป๋า
แรงเกินไปเปล่า
ป๋า
ไหนเลี้ยวเอาพี่ปุ่ม
อุ้ยป๋า
ป๋าไปกดตัวนั้นทำไม
ปุ่มพี่อะไรเนี่ย
ป๋าดูเครื่องนี่ใกล้พังเลยนะ
ขับไปก่อนมีกล่องซ่อมอยู่ขับไปก่อน ขับได้อยู่
ป๋าขับลิงไม่ถูกเลย
เบิร์ดลอง burn ยางดิสีดูสีควันที่ป๋าเลือกมา
บนอุ้ยโทษ
ป๋าเลือกสีควันสีอะไรมา
สีดำ
ไม่ใช่สีอะไรมา
เนี่ยบนยางสองตัวเนี่ย สีดำไอ้สีน้ำเงินน้ำเงินน้ำเงิน
น้ำเงินน้ำเงินอ่ะ
ป๋าเบาเบาเบา ระวังชน เกลียด
ไฟท้ายแตกไปแล้ว ไฟท้ายแตกไปข้างนึงแล้ว
มาไฟท้ายออกสูง
ป๋า
ควันขึ้นแล้วนะ
ลงมาซ่อมรถก่อนป่าลงซ่อมรถก่อนอันนี้ปลดเข็มขัดอันนี้ลงมา ก็เดินมาที่หน้ารถ แล้วกดซ่อม
ป่าบีคือปลดเข็มขัดกับ
ป่าดูเครื่องดูเครื่องดูเครื่อง นี่ดูเครื่อง
ป่าบีคือใส่เข็มขัดกับปลดเข็มขัด
ทำไมป่าเรียกล้อนี้เนี่ย
อะ นี่มันแต่งรถซิ่งนะคอนเทนต์นะ
เอาซ่อมเสร็จละขึ้นรถขึ้นรถตัว F ตัว F
นี่ อุ้ยผิดตัว ตัวนี้ปาไปกดตัวอะไรเดินล่ะ
แล้วกดล็อกเข็มขัดใส่เข็มขัด ออกไป
ป๋าอย่าไป ป๋าไม่วางนิ้วสองนิ้ว ระวังนี่แบบเลย
อย่าให้ชนนะป๋าอย่าให้ชนนะ ลองแข่งกับรถกระบะป่าจะนิดเปล่าป๋า แข่งกับรถกระบะป่าจะนิดเปล่า
เฮ้ยลองให้ป๋าจับเมาส์ดิ เฮ้ยป๋าเบรกก่อนเบรกเบรกเบรก ไปกดตัวแทรกเลย นี่ลองจับเมาส์ดิ เมาส์น่ะเออ ป๋าเบื่อเจ้าของ
โอ้ หมุนแหลกเลยทีนี้
ดึงลงดึงลง
เหมือนเมาส์ในโน้ตบุ๊กป๋าแหละ
มีกระบะป่าจะนิดด้วยนะ GFR
จับเมาส์เพื่ออะไรเนี่ยเลี้ยวก็ไม่ได้
หมุนรอบๆหมุนดู
หมุนรอบๆมันเลี้ยวได้นะคลิกตรงเนี้ยเลี้ยว
หมุนดูทางไงเนี่ยหมุนให้ หมุนดูทาง
ป่าเมาส์มันเลี้ยวได้ ซ้าย ซ้ายขวาเนี่ยคลิกซ้ายมันเลี้ยวไหมมันจะลองภาพ
ป๋าชนต้นไม้แล้ว
มึงเลี้ยวอะไรเลยกูงง
ป๋าเลี้ยวไม่ได้เลี้ยว
มึงหมุนอะไรเลยกูงง หมุนไปเลยกูงง แวบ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 
เดี๋ยวไปท้ากระบะป่าจะนิดให้
ป๋าจะชนนะป๋าป๋าดูเครื่อง
ตรงนี้ ป๋าขับตามเส้นสีม่วงกัน
ป๋าเลี้ยวไป
ขับตามเส้นสีม่วงกัน
นี่เดี๋ยวมันสี
เนี่ย
นี่
โดนอะไรน้อง
ไฟ
ป๋าไปนี่ ป๋าใส่หูฟัง ป๋าไปใส่หูฟัง อันนี้มันไม่จับนะจับ
เท่าไหร่น้อง
วันนี้ ไอ้เราขับ10 ล้อไม่
เสียงหมอน
ไอ้ขับรถดีๆเสือกชน โคตรแย่เลยพี่
ระวังชนป้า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 
เขาขับยูนิโก้โดนขับ10 ล้อไม่โดน
ถอยหลังถอยหลัง ป้าครับพี่ฟังตัว S อะ
โอ้โหหมุนอะไรเนี่ยกูงงละ
หนูดูเฮ้ยป้าเดี๋ยวตัว X ตัว X เอาก็ไปกินยกมือ ดาว บานี้กันหนูเอาภาพตรงๆแล้วกัน
ไป
น่าจะจริงนะพี่ผมไปลองขับรถคนอื่นมาแล้ว
อันนี้โค้งโค้งเบาเบาเบา
ยกเซตเลยใช่ไหม
เลี้ยวกว้างขึ้นดิ
แกว่งอะงง
ไม่มีไม่ไกล อันนี้หนูนิ่งนะ เบาอย่างแรงเลย
อะไรวะ
นี่ทางนี้ไปไหน
พี่ครับนี่โดนแล้ว
สนุกเลยตำรวจ
ทำไมเราไม่ขึ้น
จริงอ่ะ
ระวัง
แดงเนี่ย
ไม่ต้อง
ไปแดงไปเลย
ป้าพี่ทางพี่ทางดูแผนที่สิถอย ป้าจะไปไหนถอยสิตัว S อะ เอ้าเอาถอย
ข้างหน้าจะหลุดแล้ว
ป้าเลี้ยว ตัวดี ได้แล้ว
พอตรงนี้ได้นะ
ทางนี้นะอันนี้
พี่บีเมาพี่บี
ว่าไงน้อง
ผมเมาเนื้อพี่
กดสองตัวพร้อมกันป้าป้าพี่ทางผิดผิดผิด
อีกแล้วอ่ะ
ก็หนูชี้แล้วบอกทางนู้น
อยู่นี่อยู่นี่
เฮ้ยป้าป้าเข้าต้นไม้
ฝั่งนี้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 
ไปถึงไหนชนกัน
แยกไหนเนี่ย
ไม่เห็นผม
ทางนี้แหละตรงไปเลยตรงไปเลย ไม่ต้องเลี้ยวนะ
ขวาขวา
นี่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 ไปไหน เดี๋ยวหนูคอยชี้กัน เบาดิเบาอย่าแรง โชคอันตรายคืออะไร
หนึ่ง
ทางนี้เอาไม่ใช่ไม่ใช่
ขับ
ลอง
ตรงเลยป๋าแรงไปเลยทีนี้ขับตรง ป๋าเบรกเบรกเบรก
หน้าโค้งหน้าโค้ง
หน้าโค้งหน้าโค้งเบรก
นี่เนี่ยมันอยู่ตรง
บัตรลงเหรอ
ลูกน้อง
หนู เฮ้ยป๋าป๋าป๋า น่ากับมานั่นแหละ
มาลงช่องนี้ลงช่องนี้เลยเนี่ยลงช่องนี้
แป๊บนึงแป๊บนึงป๋านู่นช่องนู่น
เดี๋ยวใครหมุนจอ
ไม่น่าได้
มาเรียน
ใครหมุนจอ
มาเรียน
ถอยหลังถอยหลัง
ถอยหลังตัว S ตัว S
ใส่ดี
เฮ้ยตัวพอพาน
พึ่งเนื้อพึ่งเนื้อ
ลงไปเลย
ถอยลงไปเลย
อีกแล้ว
หน้าความมันไม่เกี่ยว
ขายเท่าไหร่ดีอะพี่
ป๋าป๋าเบรกเบรกสิ
มันเอา
เบรกตัวนี้
เอานี่ขายเอานี่ขายเท่าไหร่
ไหนแล้วไปไหน
นี่
ช่องที่กล้วย
400,000 กว่า
ตรงนี้
นี่แหละเดี๋ยวลงไปเลยเดี๋ยวลงไปเลย
กันต่อ
ป๋าไปไหน
ก็ไม่รู้มึงเลี้ยวอะไร
ให้เลี้ยวตรงนี้อ่ะอุ้ย
ล้อไม่ได้ต่อ
โดดลงข้างล่างเลยเนี่ย
มึงโดดลงไปเลยป๋าขับมาผิดทาง
เนี่ย
เอาตำรวจไม่มา
นี่ก่อนมึงหัวตรงอันนี้ก่อน
สูบบุหรี่
มึงหัวตรง
รอบนี้มาผมพักละ
ชนไปเลย ไม่ต้องเปิด
เฮ้ย ยาวทั่ว
บางทีเราลืมคิดว่า
ไอ้นี่มันว่างแล้วป๋าขับเล่นได้ละไม่ชนละมันว่าง
ใช่ใช่ยกเว้นอย่าชนเสาพวกนี้
ข้างหน้าเป็นสนามแข่ง
มาลองไปแข่งลองวัดเครื่องไหม เนี่ยฝั่งนู้น เดี๋ยวเลี้ยว
ไม่น่า
ดิบดิบดิบ ดิบ
ดิบขาเลยพวกมึง
มีคนไปร้อง
ลงเลย
ใช่ใช่มีคนไปร้อง
เนี่ยตามลูกศรไปตามลูกศรไปเนี่ยสอน
ไปร้อง เขาก็เลยนะ
มันนี่ทันไร นู่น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 ดิบดิบ
ดิบอีกแล้ว ดิบอีกแล้วมึง ดิบอีกแล้ว
ไปกดตัวซี
ดิบทำไมเหรอดิบ ว่างเลย
ป้าถอยหลังสิป้าเขาดูตัวข้างหน้าหน่อย โหเบี้ยวเลย ทางนู้นอ่ะ ชนไอ้พวกนี้นะอันนี้มันคือตัวเบรก ไปเลย ป้าเนี่ยคือตัวเบรกมือนะดู เดี๋ยวแม่ต้องดูชน
จะพังละ
นี่ไหมนี่
เบรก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 
เบรกเบรกเบรกเลี้ยวหยุดหยุด เลี้ยวดิ อุ้ย
เสาไฟ
โห ผา
รถพังแล้วป๋าต้องโทรหาช่างก่อนรถพังแล้วโทรหาช่าง กดโทรศัพท์ F1 F1 กดโทรศัพท์
F1 F1 อะ
ให้ป๋ากดให้ป๋ากด F1
อะไรอะแค่ชี้
เดี๋ยวกูมองไม่เห็น
นี่
เสาไฟโอ้
ปากขับยับเลย
โอเคครับผมขอจบคลิปเป็นเท่านี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเราติดตามคลิปของผมใหม่ๆด้วยนะครับขอบคุณครับ <laughs> ต่างเรื่องเลยวะ